คนร้ายที่ลอบวางระเบิดรถยนต์เจ้าหน้าที่ตำรวจอำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ ส่งผลให้ครูที่โรงเรียนบ้านพิทักษ์กุมุงเสียชีวิต 2 คนค่ะ โดยครูนายีหะยีระผู้เป็นแม่นะคะ แล้วก็เป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตจำเป็นต้องทิ้งลูกถึง 4 คนให้กับผู้เป็นพ่อทำหน้าที่ทั้งพ่อและแม่ในเวลาเดียวกันต้องต่อสู้ชีวิต แล้วก็เลี้ยงดูลูกด้วยความอดทนค่ะ ติดตามจากรายงานของคุณมูฮัมหมัดรุสดีเชคฮารูนค่ะ
ขณะนี้ผมอยู่ที่หน้าบ้านของผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านไม้แก่น ที่ตำบลสากออำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาสซึ่งภรรยาของผอ.คือผู้ที่สูญเสียจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เมื่อวันที่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมาทำให้ผอ.ต้องทำหน้าที่เป็นทั้งคุณพ่อและก็คุณแม่ของลูกทั้ง 4 คน คุณครูฟิกรียีระผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านไม้แก่นต้องสูญเสียภรรยาคุณครูนายีหะยีระจากเหตุลอบวางระเบิดเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมาทำให้ลูกๆทั้ง 4 คนต้องสูญเสียแม่ไปอย่างไม่มีวันกลับ วันนี้คุณครูฟิกรีต้องทำหน้าที่ทั้งพ่อและแม่ในเวลาเดียวกันในการดูแลลูกๆซึ่งคุณครูบอกว่าจะทำทุกอย่างในฐานะผู้เป็นพ่อให้ดีที่สุดแต่สิ่งหนึ่งที่ทำหน้าที่แทนแม่ไม่ได้นั่นคือการให้นมลูกคนเล็กที่มีอายุเพียงแค่ 21 เดือน
ที่หนักใจนิดหนึ่งนะครับที่เราทดแทน ภารกิจนี้ไม่ได้ก็คือช่วงที่ใกล้ๆจะนอนนะครับ คนอื่นไม่มีปัญหาแต่นะฮวาคนเล็กคนนี้ พอถึงใกล้ๆจะนอนแล้ว จะต้องการนมแม่ฮะ
การสูญเสียแม่ไปทำให้ลูกๆอยู่ในภาวะเศร้าโศกโดยเฉพาะลูกคนเล็กที่ยังคงร้องเรียกหาแม่ทุกครั้งที่หิวนมถึงแม้จะมีกำลังใจจากญาติๆที่มาเยี่ยมอย่างไม่ขาดสายแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณครูฟิกรีบอกว่าเป็นเรื่องที่ไม่สามารถทำใจยอมรับได้
ถ้า กลุ่มหนึ่งหรือว่าใครก็ตามที่คิดว่าผลประโยชน์นั้นเฉพาะ ไม่กี่คนนะฮะพยายามจะให้มองว่าคนอีกหลายคนต้องสูญเสียนะครับต้องเปลี่ยนชีวิตโดยสิ้นเชิงฮะแต่ที่เขาไม่ได้ คิดอะไรนะครับเพราะอาชีพครูนี่แค่จับชอบ พัฒนาคนให้มีคุณภาพมีการศึกษาเพื่อพัฒนาประเทศชาติต่อไป แต่ภารกิจนี้ต้องสิ้นสุดเพียงเท่านี้
ชั้นวางหนังสือในห้องรับแขกมีหนังสือที่ครูนายีหะได้จัดเก็บไว้เป็นจำนวนมากแสดงถึงความสนใจและรักการอ่านของผู้เป็นภรรยาอย่างมากรวมทั้งหนังสือปรัชญาชีวิตเล่มนี้หนังสือเล่มสุดท้ายที่ครูนายีหะยังคงอ่านไม่จบซึ่งคุณครูฟิกรีบอกว่าภรรยามีความตั้งใจที่จะสร้างห้องสมุดเล็กๆขึ้นภายในบ้านเพื่อให้คนในชุมชนเข้ามาเรียนรู้ซึ่งเขาจะสานต่อต่อไป
เขาจะเอาหนังสือที่อยู่หลังบ้านนะครับตรงนี้อยู่ในบ้านนี่ไปตั้งไว้ตรงนั้นเป็นห้องสมุดเพื่อบริการให้กับคนที่มีความประสงค์ที่จะเก็บเกี่ยวความรู้เพื่อจะเรียนต่อนะระดับที่สูงขึ้น
อยากเป็นเภสัชกรก็ให้ตั้งใจเรียนหนังสือ เพื่อที่จะเป็นเภสัช
แม้ครอบครัวยีระจะสูญเสียคุณแม่ไปแต่คุณครูฟิกรียังคงมุ่งมั่นที่จะดูแลและส่งเสียลูกๆจนถึงที่สุดถึงแม้วันนี้จะไม่มีภรรยาผู้เป็นแม่ของลูกๆทั้ง 4 คนอยู่เคียงข้างอีกต่อไปแล้วมูฮัมหมัดรุสดีเชคารูนสำนักข่าวไทยอสมทรายงาน.